สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเฟิร์น Content creator Trick อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาสอนเกี่ยวกับการที่จะทำให้เราดูดีมีออร่าเวลาออกหน้ากล้องนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงที่เฟิร์นทำมาแล้วมันได้ผลนะคะ เฟิร์นก็จะอยากที่จะเอามาแชร์ให้กับทุกๆคนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกๆคนนะคะ ได้สวยได้หล่อเวลาออกหน้ากล้องนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาบอก trick ที่สามนะคะ นั่นก็คือการลดสิวนั่นเองค่ะ การกำจัดสิวออกไปนะคะ เวลาสิวขึ้นทีนึงเนี่ยก็คือมันจะลามไปทั่วหน้าเลยใช่ไหมคะ เฟิร์นก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ มันก็จะมีช่วงที่เฟิร์นไม่เป็นสิวเลยก็มี และเป็นช่วงที่เฟิร์นเป็นสิว ซึ่งพอเป็นสิวเม็ดหนึ่งเนี่ยมันก็จะลามไปทั่วหน้านะคะ ซึ่งเฟิร์นเนี่ยชอบเป็นสิวที่หน้าผากค่ะ ซึ่งสิวที่หน้าผากนี่เป็นอะไรที่กวนใจเฟิร์นมากๆเลย ซึ่งเฟิร์นอะเข้าใจดีค่ะว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยเป็นสิวเม็ดสองเม็ดคือมันอาจจะดูน้อย แต่ว่ามันก็เป็นสิวที่ทำให้มันเป็นจุดเด่นบนใบหน้าแล้วเราก็จะขาดความมั่นใจเวลาออกหน้ากล้องนะคะ เฟิร์นจะให้ดูค่ะว่าเฟิร์นเป็นประมาณไหนนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ที่ล่าสุดที่เฟิร์นเป็นนะคะ เฟิร์นจะเป็นที่หน้าผากนะคะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันจะเป็นเม็ดสองเม็ด มันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าพออยู่ไปอยู่ไปเนี่ย มันก็จะเริ่มลามขึ้นกลายเป็นสิบ สิบเม็ดเลยค่ะ เฟิร์นนะคะเพิ่งหายจากการเป็นสิวที่หน้าผากนะคะ ก็คือเฟิร์นเนี่ยเป็นสิวผดค่ะ เฟิร์นจะมาบอกวิธีที่เฟิร์นใช้รักษาสิวนะคะ ซึ่งอันแรกเลยนั่นก็คือเฟิร์นใช้ตัวนี้ค่ะ เฟิร์นใช้ตัวนี้นะคะ ตัวแรกเลยที่ที่เฟิร์นอะทานะคะ นั่นก็คือ benzac ค่ะ benzac นะคะ เป็นยาที่ละลายหัวสิวนะคะ คือสิวผดเนี่ยจะเป็นสิวที่มันไม่มีหัวทำให้เราอ่ะจะต้องเอาหัวสิวอ่ะออกมาให้ได้ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มันเข้าไปละลายสิวเพื่อที่จะให้หัวเนี่ยผุดออกมานะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเฟิร์นเนี่ยใช้เช้ากับเย็นนะคะ เช้ากับเย็นก็คือพอตื่นนอนมาแปรงฟัน ล้างหน้า พอล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็แต้มตัวนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือในช่วงที่เฟิร์นแต้มเฟิร์นก็ไปทำนู่นทำนี่ไปออกกำลังกายไปฟังเพลงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รอ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที พอครบปุ๊บเฟิร์นก็มาล้างหน้า
ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นโฟมล้างหน้าที่เฟิร์นใช้เวลามีสิวนะคะ Eucerin Pro Acne ค่ะ เป็น Cleansing Gel นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
ช่วงที่เราแต่งหน้านะคะ เฟิร์นก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ eucerin ai clearing treatment ทาหน้าหมดเลยนะคะ ทั้งหน้าเลย ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ไปละลายหัวสิวเหมือนกัน ช่วยในการทำให้ สิวอุดตันหรือว่าสิวผดนะคะ ที่มันไม่มีหัวให้มันผุดออกมานะคะ เร็วขึ้นตัวนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ แล้วก็เฟิร์นก็จะแต้มตัวนี้ในส่วนที่เป็นสิวที่เป็นเม็ดขึ้นมานะคะ ก็จะแต้มตัวนี้ไปอีก ก็คือเฟิร์นใช้สองตัวนี้นะคะ ควบคู่กันไปนะคะ ในช่วงเช้าอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ทานะคะ ช่วงเย็นก็เหมือนกัน ช่วงเย็นนะคะ เหมือนกับว่าเราแต่งหน้าใช่ไหม เราแต่งหน้านู่นนี่นั่น ทั้งวันและมันก็มีสิ่งสกปรกใช่ไหมคะ เฟิร์นก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Bioderma นะคะ เป็น cleansing ล้างเครื่องสำอางนะคะ ก็คือใช้กับสำลีนะคะ เฟิร์นจะใช้สำลีเนี่ยเหยาะลงไปแล้วก็เช็ดเช็ดทั่วหน้าเลย บางวันเราอาจจะไม่ได้แต่งหน้าก็จริง แต่ว่าเราไปเจอมลภาวะข้างนอกถูกไหมคะ เราก็ต้องเคลียร์หน้าโดยการ cleansing หน้าก่อนให้มันสะอาดนะคะ ทุกทุกทุกรูขุมขนเลยก็คือใช้ตัวนี้นะคะ cleansing ตัวนี้เป็น cleansing ที่แบบอ่อนโยน ตัวนี้จะใช้ตอนตอนค่ำตอนเย็นนะคะ แล้วก็พอเราเช็ดหน้าเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ล้างล้างหน้าให้สะอาดนะคะ เฟิร์นก็แต้มด้วย benzac เหมือนเดิมนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะแต้มแล้วก็ไปทำอะไรนู่นนี่นั่นของเรานะคะ แล้วก็รอเวลาพอถึงเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้ว ก็มาล้างค่ะ ล้างหน้าแล้วก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าอาบน้ำนู่นนี่นั่น แล้วพออาบน้ำเสร็จเฟิร์นก็จะทาด้วยตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ เอ ไอ Clearing Treatment นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นตัวที่ไปละลายสิวอุดตัน ให้สิวอุดตันออกมานะคะ ดีมากๆตัวนี้นะคะ แล้วก็แต้ม benzac อีกทีนึงที่เป็นเม็ดที่มันปูดออกมานะคะ คือแต้มลงไปให้มันไปละลายสิว ให้สิวให้หัวสิวมันผุดออกมาเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้เฟิร์นก็จะใช้สองตัวนี้ควบคู่กันนะคะ
ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นครีมบำรุงผิวค่ะ เวลาเฟิร์นใกล้ที่จะหายจากสิวนะคะ ก็คือพวกสิวผดหรือว่าสิวอุดตันเนี่ยมันออกมาแล้วนะคะ เฟิร์นก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื้นนะคะ สิวก็จะหายเร็วขึ้นค่ะ
ทริคหลักเลยก็คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่ากินทั้งวันเลย นึกตอนไหนก็กินนะคะ ตื่นมากินเยอะมากค่ะ ตื่นมากินเยอะมาก แล้วก็ในระหว่างวันกินเยอะมาก คือเฟิร์นจะพกแบบ เป็นขวดใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือกินทั้งวันเลย กินทั้งวันทำงานแล้วก็นึกออกก็กิน กิน กิน แล้วก็เราก็ต้องฉี่เยอะใช่ไหมคะ แต่ว่ายอมค่ะ ต้องยอมนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ไปขับสิวอุดตันให้มันหายได้เร็วขึ้นจริงๆนะคะ อันนี้เฟิร์น confirm เลยว่าทุกๆคนไม่ใช่แค่ว่าทายาได้ยาดีหรือว่ากินยาดีไปหาหมอ แต่ว่าเราจะต้องรักษาจากภายในตัวเราด้วยนะคะ ก็คือเราต้องกินของที่ดีมีประโยชน์นะคะ กินน้ำเปล่าเยอะๆ กินผักผลไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็นอนให้มันเเร็วๆนะคะ แล้วก็นอนครบ แปด ชั่วโมง ออกกำลังกาย ออกกำลังกายก็มีส่วนนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันก็คือการขับสารพิษออกมา สิวมันก็คือสารพิษตัวหนึ่งใช่ไหมคะ การขับสารพิษขับไขมันขับน้ำออกไป มันก็จะทำให้สิวของเรานะคะ ลดลงแล้วก็หน้าตาของเราก็จะสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นทริคหนึ่งนะคะที่เฟิร์นทำแล้วมันใช้ได้ผลจริงๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ